แต่เราพยายามถามให้ได้เยอะหนึ่งเราเสือกแหละนะคะอยากรู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่องอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่เคยได้พูดที่อื่น
มุมไหนฮะ
เป็นมุมมุมทะแยง
ทั้งชีวิตตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยมีที่รายการนี้เลยไม่เหลือละ
แล้วแขกรับเชิญก็จะไม่ได้มีแต่ผู้ชายไม่ต้องหาว่าแม่แบบแม่แรดจังเลยแม่แต่ผู้ชายมา
เห็นทุกด้านเลยฮะด้านมืดเลยเนี่ย
ด้านลึกด้านเห็นหมดอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ไม่เบาเลยฮะไม่เบาเลยฮะแต่ละคำถาม
ก๊อตพี่เองก๊อตพี่เองก๊อตพี่เอง
แต่ละคำ แต่ละคำถามคือไม่เบาเลยครับตอนแรกคิดว่าจะแบบไม่หนักไม่ไม่ขนาดเนี้ยเอาจริงๆไม่ขนาดนี้พี่เขาบอกว่าอาจจะแย่ๆหน่อยนะคำถามแต่ไม่ขนาดนี้แน่นอนอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหเป็นไงฮะแต่ละคำถามพี่
แต่จะบอกว่านี่เบากับก็อตมากแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นคนมีคู่เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเกรงใจเขานิดนึงก็เพียงนิดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามนะคะรายการซานิเบาได้เบานะคะล้วงแคะแกะเกามาทุกอย่างแล้วแล้วเราลองได้เห็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งมุมน่ารักของคู่คู่นี้แล้วก็เป็นมุม เป็นมุมที่คุณไม่เคยเห็น
ใช่
ของคู่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ดูรายการนี้ค่ะซานิเบาได้เบาทางวันเพลกาวทาง YouTube นะคะคือเป็นตัวตนของหนูและเป็นตัวตนของแขกรับเชิญด้วยนะเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้พูดแบบออกมาจริงๆจากใจเขาที่ไหนได้เยอะขนาดนี้แต่เราพยายามถามให้ได้เยอะเพื่อที่เราหนึ่งเราเสือกแหละนะคะรายการของเราก็คืออยากรู้อยากรู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่องแต่ว่าสำคัญก็คือเราอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่เคยได้พูดที่อื่น
มุมไหนฮะ
เป็นมุมมุมทะแยงนะคะเป็นมุมทะแยงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราได้เห็นแล้ววันนี้เรากล้าบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ซานิเจอก็อตแล้วรู้เลยว่าน้องคนนี้น่ารักมากอืม
ขอบคุณครับ
จุดขายของรายการหรอก็คือเราอยากรู้ชีวิตที่ผ่านมาของเขาทุกคนมนุษย์ทุกคนไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรที่แบบเขาคงไม่เคยพูดออกมาและมันก็คงไม่เคยมีข่าวออกมาแต่เราจะถาม
ก็คงไม่มีใครถามด้วย
ก็คง
อ๋อไม่ใช่
เออใช่ก็คงไม่มีใครถามด้วยแต่ว่าซานิจะถามเพราะฉะนั้นไอ้คำถามบางคำถามหรือคำตอบบางคำตอบเนี่ยเขาต้องมาดูความฉลาดของเขาแขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในการตอบซึ่งคนเนี้ยประสบการณ์เขาเยอะเขาก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยนี่พากูหมุนเป็นโต๊ะจีนเลยงงไปหมดละ
โอ้โหเกือบทุกคำถามฮะคือตอนแรกนึกว่าวันวันนี้จะมาแบบเรื่องแบบไลฟ์สไตล์การดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
การเขาบอกงั้น
เออคิดคิดมาไงว่าเฮ้ยวันนี้เราอาจจะแบบคำถามใสๆแน่เลยแบบออกกำลังกายบ่อยไหมนู่นนี่นั่นเพราะปกติรายการทั่วไปก็จะประมาณนั้นแต่วันนี้คือตรงลึกแล้วก็เลียวมากๆนะฮะก็อย่างที่พี่บอกอะว่าคือบางคำถามเราก็ไม่เคยตอบที่ไหนมาก่อนเอาจริงๆถ้ารายการอื่นมาเขาเรียกนะให้ไปออกเนี่ยไม่มีอะไรตอบนะเพราะพี่หมดละอันนี้หมดแล้วจริงๆทั้งชีวิตละ
คือมาดูชีวิตก็อตที่นี่
ใช่ทั้งชีวิตตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยมีที่รายการนี้เลยไม่เหลือละ
คือเราไม่เกรงเพราะว่าเราอ่ะเหมือนเป็นเหมือนเป็นเจ้าบ้านอ่ะแล้วพอเขามาเราพยายามทำให้เขาผ่อนคลายที่สุดแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องเขากล้าตอบอย่างจริงใจพอเขาตอบอย่างจริงใจทุกอย่างมันก็จะครบองค์ประกอบที่เราอยากได้แล้วก็ คือเราไม่ได้อยากเอาจริงๆเราไม่ได้อยากดึงส่วนที่เขาเคยผ่านพลาดมาในชีวิตเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราจำเป็นจะต้องถามเพื่ออยากให้อยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาผ่านมายังไงซึ่งคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราอยากให้ฟังในรายการเนี้ยเราจะได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของก็อตที่คนไม่เคยได้เห็นคนอาจจะเห็นเขาแค่มุมเล่นละครแค่มุมของการจิ้นกันแค่มุมของคนรักแต่เขายังไม่เคยเห็นมุมของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะที่ตั้งแต่เด็กเขาผ่านชีวิตมาไงแน่นอนก็คือท่านแรกก็คือคุณป้องนะคะคุณป้องก็คือที่สุดก็คือเป็นผู้ชายสี่สิบกว่าที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสูงไม่รู้จะสูงไปไหนนี่งงมากตอนนี้จะเงยหน้ามองหล่อจริงๆแล้วแขกรับเชิญก็จะไม่ได้มีแต่ผู้ชายไม่ต้องหาว่าแม่แบบแม่แรดจังเลยแม่แต่ผู้ชายมาเดี๋ยวก็มีอยากให้ใครมาก็คือพิมพ์ลงมาได้ผู้ชายผู้หญิงได้หมดค่ะ
โอ้โห ตอนแรกก็ไม่กลัวแล้วฮะตอนนี้เริ่มกลัวแล้วครับ ถ้ามีรายการต่อไปที่เป็นพี่ซานิเป็นพิธีกรนี่ก็เริ่มกลัวแล้ว ต้องคิดแล้ว ต้องคิดแล้วว่าจะตอบอะไรดีนะอะไรเงี้ยครับ แต่สนุกดีครับ คือเราได้ตอบในสิ่งที่เราไม่เคยตอบ แล้วผมเชื่อว่าอย่างที่พี่ซานิบอก คนน่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของตัวผมด้วย ซึ่งบางทีคนอาจจะเห็นเราแบบไม่กี่ด้านไง
อาจจะเห็นเราแค่เหมือนเป็นสไตล์วัยรุ่นอย่างเดียว
อ่า ตอนนี้เห็นเห็นทุกด้านเลยฮะ
รู้ว่า
ด้านมืดเลยเนี่ย
มืดด้านลึกด้านเห็นหมดอ่ะก็นี่ไงพี่ถึงบอกว่าอย่ามาถามพี่ตรงนี้ไปดูในรายการซานิเบาได้เบาทาง YouTube วันเพกาวจ้ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ